นะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้จะพา เอฟ ซี มาตามตัวเลขหม่องที่เพิ่นรอท้าวเวสสุวรรณเนาะพ่ออุทิศเนาะ
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
อ่า เรามองเพิ่นให้
ให้ทุกคนที่อยู่หลัง
เลขหางประทัดเพิ่นเข้าจ้ะทั้งบนทั้งล่างเลยจ้ะ
แต่คนข้างหน้า
เจ็ดเก้าศูนย์สามแปด จังหวัดชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นถูกเบิดบ้านเบิดเมืองจ้ะ ก็เลยมาตามต่อตัวเลขไปเป็นแนวทาง
นะ
เอฟ ซี อีกเนาะค่ะ ถ้าได้โชคได้มานำกันมื้อนี้
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
เพิ่นถือกหลายอยู่ผู้ละหลายอยู่
อีหลี มันนั่นก็ได้เต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างเลย
เนาะ อันเลขเก้าก็เป็นเลขหกเนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเลขหางประทัดยังเมื่อแม่นคักแม่นแน่แต่
แม่นหางประทัดนะแม่นคักแท้ยังว่า อัน มันก็ศูนย์แปดสามแม่นบ่
ศูนย์ ศูนย์แปดสาม
เรียกหางประทัดเพิ่นนั่น
ก็ก็
ว่านี่โตเทิงก็แม่นหนึ่งหนึ่ง
ว่าเจ็ดเก้าเลยแม่เจ็ดเก้าเลยแม่
เจ็ดเก้าเลยเป็นว่าหันเทิงนั่นเห็นบ่ผู้
ครับ
ถือกเบิดนี่
ผู้เบิ่งผู้เบิ่ง
บ่เบิ่งเลยผมทายไว้ว่ามันจะเปิดให้แม่เบิ่งอยู่ <laughs>
เพิ่นว่า เจ็ด
พวกหนูอันแล่นทายถ้ำด้วยแม่มื้อนั้นแล่นทายถ้ำ
ผมผมเรียนหนาเรียนหลังก็เจ้าบ่ฮู้จักก็ซื้อดิ
จังว่าโอ้ย
แต่ว่าไทยบ้านเฮาเห็นเบิดล่ะอยู่ในนี่แม่นบ่
แม่นเห็นเห็น
จ้ะ
เห็นเบิดแล้วบ่ว่า
แต่ว่ามื้อนี้นำมาฮอดที่เลยจ้ะแม่ว่าอันสิมาอันตามตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี อีกคือว่าพระอาจารย์เพิ่นฝันดีบ่จ้ะแม่อันท่านเจ้าอาวาสฝันดีแล้ว
ฝันดีแล้วว่าหันเพิ่นก็แยกความฝันสู่ฟังว่าเพิ่น
ฝันแก่แล้ว
อื
ได้จับมืออันที่ปังปอนผู้นี้อยู่สูงๆเพิ่นสิตีเป็นได้เฮาว่า
ม จ้ะ นี่ละแม่เว้าให้ลูกฟังแหน่เพราะ เอฟ ซี เพิ่นจะตีซอยกันบัดหามีสายบุญมานะแม่
อ่าแต่ว่าเพิ่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับมือ ลูกพระเจ้าอยู่หัวผู้นี้ผู้ที่เพิ่นอยู่สูงๆผู้แม่นบ่
อื ม จ้ะ
ป่านนี้ผู้ชายต่อผู้ชายเฮาก็สิตีบางได้เสียเจ้าเพิ่นก็บ่ หาฮึ เก้าเสียเจ้าเพิ่น ตาพานเพิ่นก็เป็นเจ็ดแล้ว
มันสิเข้ากันแน่เนาะบาดนี้เนาะ
อันอีกละ ตีตีตีเพิ่นเป็นเกตอยู่แล้วที่เพิ่นอาจารย์
พระอาจารย์เนาะพระอาจารย์เกียรติ
แม่น เห็นบ่งวดเพิ่นฝันว่างูเกี่ยวเพิ่นแม่ก็ตีเกตหนึ่งแม่นบ่เพิ่นก็เป็นผ้างูก็ตีหนึ่งมันเป็นเกตศูนย์เกี่ยวบ่เอา
อ๋อ อ๋อ
อ
บัดนี้
เจ็ดศูนย์เนาะออกื
เออเก
มเ
เจ็ดศูนย์มาก่อน
ตศูนย์
พิ่นฝันว่าจังใดก็จะแม่งวดเจ็ดศูนย์เว้าให้ลูกฟังแหน่
เอาฝันว่าพญานาคเกี่ยวเพิ่น
อืม
แม่ก็เลยตีตีว่าพญานาคก็เป็นหนึ่งแต่ว่าตัวเพิ่นนั่นตีเป็นเจ็ดแม่นบ่บัดนี้ตัวผู้ลังคนมันมาน้ำกันไม่ออกบัดน้ำกันได้ว่าเจ็ดเอ้าเกี่ยวกับศูนย์ตัวแบบว่า
อืม
กันผู้หนึ่งว่าศูนย์ผู้หนึ่งว่าเจ็ดบาทนี่มันก็ออกเจ็ดศูนย์นั่นเองวันนั้น
ว้าเพิ่นฝันแม่นคักแท้เนาะแม่เนาะ
เอาเรา เราตอนพอเรามาอยู่นี่เอามาพูดเรา
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมันอยู่นี่โดนแล้วเนาะแม่
เพิ่นก็ถือกมัน
อ้อยสามสี่ปีแล้วแต่เรามาอยู่นี่
อืม
เพิ่นก็เที่ยวถือกอยู่
เราก็ถือโอ้ยวางวางเล่าก่อนเล่าสีแลน
ลอตเตอรี่เพิ่นก็ถือก ผู้ค่อย
อันนั่นเล่าถือสูงว่าง
บ่ค่อยนั่น
ก่อนก่อนหนาเล่าอันสีแลนเอาท้าวเวสสุวรรณมาลง
อ๋อเจ้าสุวรรณมา
บ่โอ้
เล่าก็
เพิ่นเพิ่นอายุหลายปานใดล่ะแม่ท่านเจ้าอาวาสอยู่นี่
โอ้ยอายุเราก็ยี่สิบห้าปีนึงพระ
เอ้า ป๊า
เห็นบ่
อาจารย์
ด
เพิ่นเว้าเมื่อนั้นหน้าแดงจึ้งครึ่งอยู่
บ่
เราหังก็ยี่สิบห้าปีนึง
ผู้น้อยๆจ้อยๆดอก
โอ้ไปหาเพิ่นเพิ่นสิเว้านำพวกหนูบ่
เว้าเว้าไปสิพาไปเห็นไหม
ขนาดจังว่า
ไปพระอุทิศไป
เพิ่นเทศแล้วแล้วล่ะนี่
นี่เด้อค่ะโฮมโพนี่ก็บ่ธรรมดาแม่ออกเพิ่นว่าพระอาจารย์นิมิต นิมิตเห็นว่าทางใต้นี่มีของศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยค่ะ แต่ว่าแม่พิมพ์ขนลุกเลยเด้นี่ย่างมาหม่องนี้มื้อนั้นก็มายกมือใส่หัวอยู่หม่องนี้ล่ะจ้ะมือมารอท้าวเวสสุวรรณ เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นอันสร้างท้าวเวสสุวรรณแล้วเพิ่นสิบูรณะหม่องนี้เนาะค่ะเนาะใต้โฮมโพนี่
ว่าหรือว่าอันมุ่นออก นับเขามาหาเพิ่นผิดก็ได้ อันนี้ว่าเพิ่นถือเลขนำตรงๆเลยว่าซั่นเทิงบนเทิงล่างเพิ่นว่าน่ะ
ก็คือไอ้นั่นละอันเลขหางประทัดนะครับหางประทัดอ่ะ
หางประทัดเพิ่น
อ๋อถึงเลขครับ
ศูนย์สามแปดนะนะ
เพิ่นเลยอยากมาว่าซั่นเพิ่นเลยมาเห็น
เพราะว่าเฮียนที่ไส้ก็อยู่นี่อยู่หน้าวัดนี่นะนี่
อันนี้ละอันผู้
นี่จ้ะ
ตาล้อมใช่ไหม
เมียเขาซื้อผ้ามาให้เปลี่ยนอันนี้ละ
อ๋อ
ให้บ้านเดียวกันเพิ่น
ก็เลย ก็เลยบอกเพิ่น
อันเลยลืมแกนกัน
ว่าหลานเขยตัวนั้นว่าซั่นดอก
ไอ้หลอมไอ้หลอมเนาะ
<laughs>
แม่น
ว่าอัน
จักซื้อเขาดิล่ะเขามาอยู่ซะดนๆไปจักซื้อเขาดิล่ะ
ไว้น้อยๆ
มาได้ได้โชคไป
ซื้ออะไร
คร
งานั
บ
น้ำหางประทัดติ
ครับไปหางประทัดทั้ง เอฟ ซี ก็ได้หลายจริงๆนะแต่ว่ากัน
อืม
เพิ่นว่าอยากมาถามว่าปูฝันดีบ่ <laughs> อาจารย์ฝันดีบ่เพิ่นว่าจังซี่นะ
มันอยากได้อีก
เรื่องฝันเนี่ยมันก็ฝันอยู่แต่มันฝันเป็นฝันแบบ
ครับ
ไปทางของเชื้อราชวงศ์
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ตั้งแต่ได้ตัวนี้มาเนี่ย คือฝันเกี่ยวกับ ราชวงศ์อย่างเดียว คือเมื่อคืนเนี่ยก็ฝันว่าได้จูงมือของ
ฝันดีอยู่เด้อ ที่ปังกร
องค์ที่ปังปอนนะลูกชายของกันรอสิบ
เอา โอ้ลูกไส้ลาเพิ่นน่ะแม่นบ่
แอน
แม่น
มันก็ฝันดีครับเดี๋ยวไป
สายลา ก็จูงมือเพิ่นเที่ยวอ้อมวัด
อ๋อฝันว่าโชค
เมือง ฝันเมื่อคืน
พอวนๆเวียนๆนี่นี่ล่ะวัดบ้านเลขที่วัดมันกัน
บ้านเลขที่วัดเท่าไหร่แม่
หนึ่งหกแปดบ้านเลขที่วัด
อืม นี่เด้อค่ะเลข ที่พระอาจารย์เพิ่นฝันว่าเพิ่นจูงแขนองค์ที่ปันกรรอบวัดเด้อค่ะ รอบวัดดาวเรืองเฮานี่ล่ะค่ะมองไปรอท้าวเวสสุวรรณเนาะ พอที่ก็เลยเอาเลขวัด มาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันจ้าเพื่อเป็นแนวทาง หนึ่งหกแปดแล้วก็แปดหกหนึ่งหกเพิ่นจับคู่ไม่จังสีเนาะค่ะงวดที่แล้วก็เข้าศูนย์สาม เขาเลขหางประทัดเพิ่นจ้านี่เด้อจากของงวดที่แล้ว ของงวดที่แล้วเพิ่น สิบหกมีนาเลขหางประทัดที่ไปรอท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะเนาะ เจ็ดเก้าศูนย์สามแปดเลขเพิ่นหางประทัดเพิ่นจ้ะ ก็เข้าเต็มเต็ม เจ็ดเก้าก็เป็นเจ็ดหกหกเจ็ด ศูนย์สามแปดนี่เพิ่นก็ซื้อหมุนไปหมุนมาเพิ่นก็พากันซื้อเลขซ้ำเนี่ยจ้ะไทยบ้านไทยเมืองเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ถูกกันหมดบ้านหมดเมืองว่าซั่นก็เลยแม่พิมพ์ก็เลยไปตามตัวเลขมาเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ต่องวดอีกจ้ะถ้าเฮาโชว์เข้ามานำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จะได้มีสายบุญไปซอยเพิ่น ล่ะจ้ะ แต่ว่าดีใจหลายได้ไปตามตัวเลขมาพระอาจารย์ก็ว่า ฝันดีนิมิตเห็นเพิ่นว่า เพิ่นจะมีประวัติของเพิ่นอยู่ดอกจ้ะพระอาจารย์องค์นี้เพิ่นจะนิมิต เห็นโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ
ในบ้าน
ก่อนที่สิได้มาเนี่ย คือทางอาจารย์เชียน
ถามเล่าเบิ่ง
เพิ่นเนรมิตเห็น เป็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ องค์ใหญ่เหลี่ยมงาม ก็คือก็เลยไปคุยกับ อาจารย์เชียนที่แรกขอกุฏิ อาจารย์เชียนเลยแนะนำมาว่า ถ้าเอากุฏิ มันก็แค่ได้กุฏิญาติโยมจะไม่ค่อยเข้าวัด มันจะไม่เจริญถ้าเอาท้าวเวสสุวรรณ มันก็เจริญ รุ่งเรืองไปหน้า เหมือนกับชื่อวัด ชื่อวัดก็วัดดาวเรือง
ว่าดาวเรื่องนี่แหล้วเนาะ
อืมวัดดาวเรือง
วัดดาวเรืองก็เจริญรุ่งเรือง อาจารย์เชียงก็เลยบอกว่าเอา ท้าวเวสสุวรรณลงเลยท่านพระมหา ก็เลยตกลงว่าเอาท้าวเวสสุวรรณลง
รวม อืม
ก็หลังสงกรานต์ก็ จะเริ่มทำแล้วเนี่ยหลังสงกรานต์
เพิ่นก็ถามอยู่นี่ว่าย่าปู
<laughs>
คือหลังสงกรานต์สร้างเพิ่นเฮ็ดงาน
หลังสงกรานต์เนาะ
สร้างเพิ่นเฮ็ดงาน
อยู่พัทลุงอยู่เดี๋ยวนี้ปั้นอยู่ทางพัทลุง เสร็จจากคุณแล้วเพิ่นก็สิมาพี่มาปั้นอยู่พี่ ให้มันเสร็จเรียบร้อย
รอสร้างน่ะเพิ่นก็รอสร้าง
เพราะว่าสร้างเดียวกันกับบ้านผักตบสร้างที่ปั้น
สร้างโบราณ
โอ้สร้างสร้างเดียวกันกับรออันปั้นอันนี้เลยอืม
โบสถ์ปั้นน่ะ แม่นสร้างเดียวกันแม่น ก็เลยรอฟังคุณเพิ่นมา ก็มาเซ็นสัญญากันก็สิได้เริ่มลงมือสร้าง ในหลังสงกรานต์แล้ว
ก่อนก่อนที่จะอันมีการสร้างรออันพระอาจารย์นิมิตอันเห็นอีหยังบ่จ้ะฝันดีหรือจั่งใดจ้ะคือจั่งใดเกิดอันเป็นจะสร้างท้าวเวสสุวรรณอิหยังซี้นะจ๊ะ
เอ่อเรื่องนิมิตเห็นนี่ก็ มี คนมาบอกว่า ให้พัฒนาวัด
อืม
โลดเด้อพระอาจารย์
จ้ะ
บอกในความฝัน
อืมอืมนี่ล่ะพระเจ้าอยากรู้จัก
เป็นรูป เป็นรูปแม่ขาวกับพ่อขาว ก็เคยถามโยมอยู่ในวัดเนี่ยว่า มีพ่อขาวแม่ขาวบ่
นี่ภูเขา
นี่เยอะบ่แม่
ญาติโยมอยู่บ้านก็เลยว่ามี
ภูเขา
เป็นปู่ขาว แล้วก็เนี่ยเจ้าอาวาสองค์ที่มรณภาพไปเนี่ยท่าน
นี่เรื่องเนี่ยค่ะ
ของ
ถาด
โอ
เจ้าอาวาส
ใหญ่เพิ่นเนี่ย
้จ้ะ
ผู้ มรณะไปก่อนผู้สิได้ต่อ
ก็มาบอกว่า
โอ้เพิ่นมาเลยมาต่อเจ้า
คันอยากเฮ็ดอยากสร้างให้เฮ็ดเลยปู่บ่ได้ขัดขวาง ปู่สิอนุโมทนานำ แล้ววัดที่ฟันนั่น เป็นเหลี่ยมงาม คือจัง เพชรนิลจินดา
อืม
ในความฝันน่ะวัดนี่สิงามคือจังศาลาเนี่ยเหลี่ยมงามคือจัง
ความฝัน
เป็นวิหารขึ้นงามเหลี่ยม ในความฝัน ก่อนที่สิได้เนี่ยมา
ก่อนสิได้อันมาสร้างท้าวเวสสุวรรณเฮานี่แม่นบ่ปู่
แม่น แล้วตอนที่ไปนอนอยู่โรงบาล
ค่ะ
เพิ่นก็นำไปหา
เอาพระอาจารย์ไปไปนอน
ตอนที่
ไปโรงพยาบาลถ้า
อยู่โรงพยาบาลซะบ่
แม่นไปผ่าไปเข้าห้องผ่าตัดอยู่ช่วงอาทิตย์หนึ่ง
เล่า ภาษา
อื
อาทิตย์หนึ่งละ
ตอนหว่างเดือนพฤษภาคม
ม
อั่น พฤศจิกาปีกายนี่ล่ะ
พฤศจิกา
เพิ่นก็นำไปว่าฟ้าวออกเถาะ ฟ้าวกลับมาอยู่วัด
อืมจ้ะ
ไม่ผู้อยู่สิ
เพิ่นสิมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา
อืม
เพิ่นสิมาเฮ็ดมาสร้าง
เป็น
มันมีผู้มาก็
ช่วยเพิ่นสิมาเป็นอุปถัมภ์
ไปอุปถัมภ์ไปบอกเพิ่น
มาเราแล้ว
แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไอ้เก่งทัทยะ
มาก่อน
มาก่อน
โอ้ยเก่งมากก่อน
มา
แม่น
มา
มา
ไอ้เก่งมาก่อน
ก่อน
ที่แรกน่ะไอ้เก่งมาก่อน ไอ้เก่งเลาก็เลยมาตกลงกันไปว่าสิเป็นเป็นผู้อุปถัมภ์วัดนี้ให้ คือจั่งบ้านผักตบ เขามาเบิ่งแล้วก็เลย อาจารย์เชียงก็เลยมานำทีหลัง อาจารย์เลาก็เลยมาบวงสรวงให้ปลุกเสก เฮ็ดอิหยังให้นี่ล่ะเปิดทาง ให้เทพยดาฟ้าดิน
แต่ว่า ถ้าเราฝันก็ฝันแม่นๆนี่
ได้รับรู้
บ่ตีเป็นว่า
สิตีจังไดบัดนี้แม่กันกันนั่นพระอาจารย์
เอาก็ยังว่า
เอาอีแม่ตีดูเอา
แต่เที่ยวเจ้าเพิ่นมันก็ตี
ถามอีกไป
ตีเป็นเก้าตัวเนาะแต่ว่าอายุเพิ่นบ่หลายแล้วเนาะ
เอาคือจังคือจังอีแม่อันแม่ฝันว่าอันอิหยังกับพญานาคเที่ยวพระอาจารย์
เออเล่านั่นล่ะเล่านั่นล่ะเป็น
แม่นบ่
เป็นผู้ฝัน
ผู้ฝัน
อ๋ออาจารย์
เอง
เล่า
พระ
เป็นผู้ฝันเอง
แก้สู่ฟัง
อาจารย์ฝันว่าจังใดจ้ะตอนที่ว่าออกเจ็ดศูนย์น่ะแม่จ้ะ
อันผู้แม่ซุมนี้ก็ตีเป็นผู้ตีเอาจังซี่นะ
อ๋อ
ตอนออกเจ็ดศูนย์นั่นมีแต่ บอกความฝันให้พอออกไม่ออกคันให้ตีเป็นเลขนั่น
อืม
เราบ่ตี
ภูมิฐานอยู่นี่เพิ่นบ่ให้
เพิ่นบ่ให้
ว่าให้
ตี
แม่นจ้ะ
เราให้แก้เอา
เออ
พระอาจารย์อัน
ให้แก้เอา
เราก็ฝันว่าพญานาคเกี่ยวเรา
นิมิตว่าจังใดจ้ะเว้าสู่ฟังแหน่จ้ะ
คือเพิ่นเนี่ยมาหา เทิงในความฝันเทิงนอกความฝัน งูสิมาหาอยู่ประจำ
งูมีแต่งูมาก
อื มจ้ะจ้ะ
งูมักมาก
เที่ยหนึ่ง
เออ
งูเพิ่นตอนอยู่กุฏิหลังเก่านั่นก่อนสิขึ้นมาย้ายอยู่นี่เพิ่นก็มาหา อาทิตย์หนึ่งนี่เพิ่นสิมาหาอยู่สองเที่ยถึงสามเที่ย เพิ่นก็บ่ได้มาทำร้ายอิหยังดอก
บ่ทำลายอิหยังดอกเพิ่นอยากให้ย้าย
เพิ่นอยากให้ย้ายขึ้นมาอยู่ฝั่งพี้
ทางนั้นเพิ่นอยากให้ย้ายกูเพราะว่าสุดตัวนั้นมันต่ำกว่าเณรอยากให้มาอยู่ตั้งสูงกว่าเณรพี่
อืม
กูเราก็อยู่ที่นี่กูเจ้าวัด
ไปที่ครูว่าเพิ่นอยู่
แม่นเป็นที่ของเจ้าอาวาสเพิ่นเลยอยากให้ขึ้นมาอยู่ฝั่งพี้
แม่ เจ้าวัดเพิ่นอยู่นี่
ขึ้นมาอยู่ฝั่งนี้ เพิ่นก็เที่ยวมาหาอยู่ แต่ก็บ่ได้มาทำร้ายหยังดอก เที่ยวมาหามาบอก
มาสิมาเฮ็ดอยากให้เฮ็ดให้สร้าง
เพิ่นก็มาอนุโมทนานำ
จ้ะ
ปู่มันใจดีก็หลวงปู่เจ้าว่า
โอ้ก็สั่นกับพระอาจารย์เพิ่นฝันจังซี่กับพี่แหละถามอีแม่พี่แหละผู้เพิ่นแปล
อ
ในพิมพ์เพิ่น
ืม
คือคันอยากจะให้แบบว่า
มาถาม
ข่อยยังตกใจแล้วมาถามเจ้า
คือคันให้บอกเป็นตัวเลขไปนี่บ่บอก
บ่ได้
ครับ
จ้ะ
มันผิดครู
ครับครับครับแม่นแม่นอยู่แม่นอยู่ครับ
จ้ะ
คือคันให้บอกความฝันนี่บอกได้แต่คันให้ตีเป็นตัวเลขมัน
นี่ล่ะ จ้ะ
เราบ่ตี
ผิดครูบ่ตีเพราะว่า
อย่าอย่าเอาความฝันนี่ล่ะจ้ะ
แม่นเพราะว่าหนึ่ง
ความฝันเอาแก้เอา
ทางทางวินัยเพิ่นก็บ่ได้ให้แนะนำให้ไปบอกเป็นตัวนี้
จ้ะแม่นอยู่จ้ะ
นะ หลังยอดมันรวมทั้งหมดคือได้สามแสน
หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดเก้าเนี่ยสาได้บ่ตอนนั้นนั่นแท้น่ะ
ป๊าด
อืม ตุ่มน้อยนะ ใต้ฐาน มันเป็นเมือง
เนื้องามนี่
เคยฝันพ่ออยู่เป็นเมืองงามอยู่ใต้ฐาน
ศาลปูนบ่จ้ะ
มาโกโก้แม่
อ
ไปทานโกโก้
ืม
โกโก้ใหญ่
ญาติโยมอยู่ในบ้านเพิ่นฝันอยู่ว่า คันเฮ็ดหม้องนี้สิเจริญขึ้นอีกพร้อม ก็เลยว่าสร้างท้าวเวสสุวรรณแล้วก็จั่งสิเฮ็ดหม้องนี้ต่อเข้าไปอีกสิเฮ็ดให้เพิ่นใหม่สิสร้างหอขึ้น
งาม
เออเฮ็ดหอยโฮง
งาม
หอโห้งเพิ่นขึ้นใหม่
งามๆขึ้นเนาะเออ
ภูมิอยู่นี่เพิ่นดีเพิ่น
ดีเบิดนั่นล่ะ
ปกครอง บ่ให้มีภัย
เท่าใดเท่าใดมาเดะล่ะ
อันตราย
แต่จะตะไดมา
แต่ว่าจักปีแล้วเดะเนี่ยตู้ปะ
ภูมิอยู่นี่
แต่
บ่แม่น
เพิ่นดี
บ่น้อยน้อ
ว่านั่นที่เขามาเพิ่นมาแต่นั่นนี่ปู่เพิ่นบ่ให้เป็นหยังแม่นว่า
ยแต่นั้นอยู่พุ่น พ่อแม่เพิ่นนั่น
ลมไม้แห้งบ้านทางอื่นทางล้อมแอมเฮาเฮียนออกฟังขนาดนี้นี่นี่ก็บ่มี
เลิกเบิดน่ะบ่เป็นหยัง
โอ้แสดงว่าปูเฮาอยู่นี่ดีคักเนาะ
ปู่ให้พัดไปเบิ ดเพิ่นดีเนี่ยว่าเพิ่นดีนำรักสมรักษาลูกบ้านหลานเด่นเพิ่น ลูกเพิ่นลูกเทียนเพิ่นฮอดกายเพิ่นไป
สร้างเพิ่นเลยลงมาเฮ็ด
ก็มาตามต่อให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี นำกันเด้อค่ะ งวดหนึ่งเมษายนหกห้า พระอาจารย์เพิ่นฝัน ก็เลยตีเอาเป็นเลขที่วัดเนาะค่ะหนึ่งหกแปด แปดหกหนึ่งหก จ้ะแคปหน้าจอไปเด้อค่ะ เอฟ ซี เพิ่นฝันดีเพิ่นได้จูงแขนที่ปังกรรอบวัดว่าซั่น จักสิตีเป็นตัวใดเนาะรอบวัดก็สิเกี่ยวกับวัดเท่านั้นแล้วว่าซั่นพระอุทิศว่า อันนี้ของงวดที่แล้วจ้ะเพิ่นก็เลขหางประทัดเพิ่นรอท้าวเวสสุวรรณอยู่วัดเท่านี้ล่ะค่ะวัดดาวเรืองนี่ล่ะ ออก ศูนย์สามเจ็ดเก้าศูนย์สามแปดเลขเพิ่นรอ เลขหางประทัดเพิ่นจุดกันเนาะค่ะก็ให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกคนเด้อค่ะงวดหนึ่งเมษายนหกห้าเนาะค่ะมาตามต่อให้เลยเด้อ เอฟ ซี เด้อ ก็ให้รวยๆทุกคน ท้าวเวสสุวรรณผู้รักษาสมบัติทรัพย์สมบัติก็เปิดโชคเปิดลาภ ให้ เอฟ ซี ทุกคนให้พระอุทิศแม่พิมพ์ เฮงๆรวยๆไปนำกันจ้า ฝันดีก็สิมีแต่ดีเท่านั้นตัวพระอาจารย์เพิ่น นิมิต แนวนั้นแนวนี้ตลอดจ้า แม่ออกคำวัดเพิ่นจะฮู้จักดีเนาะว่าพระอาจารย์เพิ่นจะ นิมิตฝันแม่นให้เป็นปริศนาถูกตลอดจ้าเขาทุกงวด ให้รวยๆนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
น้อมรับกลับมา เพื่อความเป็นสิริมงคล ได้แล้วโชคดี ได้แล้วร่ำรวย